เกมดีเกมอย่าค้างเกมดีที่สุดเลิศเลอประเสริฐศรี7ล้านภพ7ล้านชาติ โอ้ยกระตุกเกือบชนอีกแล้วโหนี่นะที่กระโดดทัน หัวใจนี่แวบ โอ้ยกระตุกอีกแล้วไม่เล่นแบบนี้ไม่เล่นกระตุกแบบนี้ไม่เอามันไม่แฟร์263 ล้านและต้องมีสติต้องเล่นอย่างมีสติ <laughs> ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเกิดอะไรขึ้นก็กระโดดกระโดดไว้ก่อนนะ วันนี้เราจะมาทำให้ได้300ล้านกัน <laughs> เราจะมาทำให้ได้300ล้านกันเพราะตอนนี้เรา263ล้านแล้ว พี่เล่นมากี่นาทีหรอวันนี้พี่เล่นมาได้33นาทีละโอ้ย เวลาไอ้นี่เขาเรียกอะไรอะไอ้รองเท้าหมดมันชอบเด้นชอบกระเด้น <laughs> กระเด้นกระเด้นสูง ต้องคอยมีสติต้องมีสติวันนี้พี่มาต้องมีสติ ตั้งสติไว้ เอ้ยมันกระตุกโอ้โหทุกคน ทุเรศมากอีกแล้ว เอ้ยอุตส่าห์ตั้งสติตลอดเวลาแล้วนะกระตุกจังหวะที่พี่ไมค์ปัดแล้วเว้ยมันปัดไปแล้วแล้วมันกระตุกแล้วมันไม่ไปแล้วมันโอ้โห โอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันต้องทุเรศขนาดนี้ด้วยเวลาเราได้คะแนนเยอะๆแล้วทำไมมันไม่เคยจะแฟร์กับเราเลยเกมเนี่ย พี่ไมค์จะตั้งใจพี่ไมค์ตั้งใจเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วกระตุกแล้วเมื่อกี้กระตุกแล้วดีที่ไม่มีอุปสรรคอะไรอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้กระตุกแบบคิดจะกระตุกก็กระตุกเอาแยะกระตุกแยะ อะไรกระตุกอะไรบ่อยๆ โอ้ไม่ โอ้ไม่ กระตุกอีกแล้วดีนะดีนะที่มันม้วนตัวไปก่อนโอ้โหถ้าเมื่อกี้มัน ไม่ม้วนก็พี่ไมค์ก็ชนไปแล้วอะ การจริงจังเกมมิ่งมันอาจจะทำให้เรานั้นเครียดเกินไปงั้นเราลองหลับตาเล่นดูอะหลับ เฮ้ยการหลับตาก็ดีเอ้าลืมตามาชนเลย <laughs> เอ้ยโอ้โห ลืมตามากระตุกเลยด้วย ความแบบว่าไม่น่าลืมตาขึ้นมาเลยโอ้โหลืมตามากระตุกเลยทุกคนอะไรวะเนี่ยหลับตาอาจจะดีกว่า ขอฉันหลับไปตลอดเลยได้ไหม เฟกอะไรอีกก่อน What fake? I've already put the iPad here, you can see my fingers. Fake อะไรอีกก่อนจ้า คุณพระคุณลุนจ้อง ต้องชนละไหมคะกระตุกสะบัดจริงกระตุกสะบัดมาก ก็เมื่อกี้ที่ชนไปอ่ะก็เพราะว่ามันกระตุกกระตุกจนชนเลยอ่ะตอนนี้ก็เลยยิ่งต้องแบบเพิ่มมาตรการก็เลยจ้องเขม็ง จ้องเขม็งเลย เผื่อมันกระตุกหรืออะไรแบบจะได้แบบ ถึงมันอาจจะแก้ไขอะไรไม่ได้แต่อย่างน้อยก็เผื่อจะได้ เผื่อจะทำเท่าที่ทำได้ คืออยากจะไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไปไกลได้ รู้แหละว่าชะตาเรามันใกล้จะขาดแล้ว แต่เราก็ยังอยากจะสู้ชีวิตไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไปได้ นี่คือ high new high ของเรา แต่ว่าถ้าพี่มายเก็บกุญแจที่30มันจะมีโอกาสที่พี่มายจะชนได้อีกรอบ ฉะนั้นเรายังมีความหวัง เราต้องมีความหวัง ต้องห้ามหมดหวัง ฉันไม่ได้คิดไปเองนะเนี่ยบอกเลย ฉันไม่ได้โวยวายไปเอง เดี๋ยวจะหาว่าแบบ โอ้ยพี่ชนแล้วพี่ก็ลองกระตุกอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห คุณก็ดูเอาละกัน ดูเอาละกัน มีตาก็ดูเอาแล้วกัน หนูแซง ว้ายตกใจอะ
เติมได้ไม่ติด
เติมได้ไม่ติด
เติมได้ไม่ติดดี
อุ้ย ใครอะ ใครคะ อุ้ยขอบคุณคุณฟอเรสอีก200 donate อุ้ยวันนี้มีคนมาให้กำลังใจหลายคนเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าคือใคร ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอีก200 donate นะคะ หลอดครึ่งนึงแล้ว หลอดครึ่งนึงแล้ว หลอดกำลังใจเราแต่เช้าครึ่งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผู้ใดก็ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ขอให้รุ่งเรืองร่ำรวยการงานหน้าที่เงินทองร่ำรวยนะฮะ <laughs> อวยพรอะไรก็ไม่รู้พูดไม่รู้เรื่องด้วยขออภัย ขออภัยด้วยค่ะ ผมเล่นได้คะแนนเกินอันเก่า มือไปปัดหน้าจอต้องเล่นใหม่ อันนั้นคือโกรธตัวเอง แต่พี่อ่ะ ไม่ได้เคยแบบไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอ่ะ เล่นได้คะแนนเกินคะแนนเก่าอ่ะ แล้วเกมค้าง อยู่ๆก็ค้างไปเลยอ่ะ แบบทุกอย่างมันหยุดนิ่งค้าง แล้วก็เด้งพี่ออกจากเกม เคยเจอแบบนั้นแบบ เอ้ย เฮ้ย กระตุก โอ้โห เกือบ นึกว่าพูดว่าเกมค้างปุ๊บเกมจะค้างใส่หน้าไปเลย แบบ AI ทำงานแล้วอะไรแบบเนี้ย โอ้โห โอ้ยอย่าดื้อ อย่าดื้อ เกมดี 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 เกมอย่าค้าง เกมดีที่สุดเลิศเลอประเสริฐศรี 7 ล้านภพ 7 ล้านชาติ ใช้โปรหรือเปล่าคะโอ้โหยังมีคนชมว่าพี่ไม้ใช้โปรอีกแล้วพี่ไม้ดีใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ชมนะคะ ขอบคุณที่เห็นพี่ไม้ใช้โปรมาก พี่ไม้ดีใจน้ำตาไหล ตอนนี้มันกระตุกหนักมากพี่ไม้ก็แบบว่า ชะตากรรมของฉัน มันจะไปจบลงที่ไหน แต่ก็280ล้านแล้วนะ ก็ไม่ใช่น้อยๆ อุ๊ย กระตุกอีกแล้ว อ้าว อย่า อย่า โอ้โห อย่า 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 อย่าทำแบบนั้นเลย โอ๊ย กระตุกจังเลย พี่สนใจตอนนี้เลย พี่สนใจตอนนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ จะ300ล้านให้ได้เลย จะเอาให้ได้เลยฮะ จะเอาให้ได้เลย จะเป็นให้ได้เลย 300ล้าน วันนี้ จะเป็นให้ได้ โอ้ยกระตุกเกือบชนอีกแล้วโหดีนะที่กระโดดทัน หัวใจนี่แวบ โอ้ยกระตุกอีกแล้วไม่เล่นแบบนี้ไม่เล่นกระตุกแบบนี้ไม่เอามันไม่แฟร์วิ่งเยอะสุดกี่ล้านเนี่ยล่ะครับอันนี้จะเป็นตาที่เยอะที่สุด <gasps> กระตุกไอ้ยาไอ้ยาหยุดหยุดตามออกไปไอ้ตำรวจอ้วน หยุด นู่นนี่นั่น กุญแจฉันเก็บไม่ได้เพราะมันกระตุกฉันผ่านฉันขับผ่านกุญแจ ฉันขับผ่านเลย ฉันขับผ่านเลยกุญแจ เพราะว่ามันกระตุกเมื่อกี้ ไอ้ยา ไอ้ยา โอ้ยกระตุกอีกแล้ว ทำไมวะมันต้องมากระตุกตอนที่พี่ไมค์กำลังจะปัดไปเก็บกุญแจด้วยเนี่ยโอ้โหกุญแจมันสำคัญมากเลยนะ ขอบคุณนะคะที่ชมว่าเล่นโปรอีกแล้ว พี่ดีใจที่มีคนมาชื่นชมว่าพี่เล่นโปรมากๆเซียนจนร้องโปรไม่เกินจริง <laughs> เซียนจนร้องโปรก็คือยังอยู่ อุ๊ยตกใจ อุ๊ยพี่นายแม่เติมหลอดเหรอ อุ๊ยขอบคุณค่ะอีก500พี่นายแม่เติมหลอด
อยากเป็นให้ไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว รักพี่รักพี่รักพี่หมดใจขอเสกให้รักได้
โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการโดเนทนี้ เต้นไปด้วยเล่นไปด้วยเลย ถึงจะตายก็ยอม แต่ไม่ตุยแฮะ แต่ไม่ตุยแต่รอด <laughs> แค่มีสเก็ตบอร์ดก็เท่ากับอมตะและลองไปเล่นดูจ้า คนที่พูดแบบเนี้ย ถ้ามีสเก็ตบอร์ดก็เท่ากับอมตะคนทั้งโลกก็คงจะเล่นได้เยอะแล้วล่ะ <laughs> คนที่พูดอย่างนี้บอกเลยรู้เลยว่าไม่เคยเล่น <laughs> ไอ้คนไม่เคยเล่นเลยพูดแบบนี้ได้ ไลฟ์ช่วงกี่โมง ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์จะมาประมาณ6โมงเช้าค่ะ ไม่เกิน7 6ไม่เกิน7 แต่ถ้าเป็นวันหยุดนะคะ หรือว่าเสาร์อาทิตย์จะมา7ไม่เกิน8อุ๊ย กระตุก กุญแจไม่พอ กุญแจขาดไป1พี่ไม้สามารถเอากุญแจฟรีได้แต่เน็ตไม่มี ทุกคนเราจะทำยังไงดีคะ พี่ไม้ขาดกุญแจอีกอันเดียวพี่ไม้ก็จะใช้ได้แล้วอะแล้วมันกระตุก อีกแล้วตอนที่ชนน่ะไอ้บ้าดูมันนี่มันเอาทุกวิธีเลย มันทั้งกระตุกใส่แล้ว เน็ตไม่มีได้ยังไง ฉันมีเน็ตซื้อก็ไม่ได้ จะซื้อ จะซื้อ อยากเสียตังค์อยากเสียตังค์199เอาเงินฉันไป เอาเงินฉันไป ซื้อก็ไม่ได้ จะฟรีก็ไม่ให้ ไม่ให้อะไรเลย